นิทานหิ่งห้อยกับเด็กน้อย
นอเนน หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อโกโก้ออกจากบ้านไปตอนกลางคืน แล้วก็เจอผี
เด็กน้อยเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้าจะหลอกเจ้าเจ้ากลัวไหม
หนูกลัว
แล้วโกโก้ก็เลยวิ่งหนีออกจากที่นั่นไป เข้าลงไปในป่าลึก โกโก้มองเห็นแสงระยิบระยับ
โอ๊ย นั่นแสงอะไร แสงหิ่งห้อยใช่ไหม
โกโก้ก็เลยมีความคิดว่า จับหิ่งห้อยมารวมกัน แล้วสามารถทำเป็นแสงสว่างนำทางได้ โกโก้ก็เลยจับหิ่งห้อย มารวมกันมันสว่างจริงๆด้วย โกโก้ก็เลยมีแสงสว่างนำทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย และแล้วทุกคนในหมู่บ้าน ก็มีแสงสว่างใช้ในตอนกลางคืน
ชาวนากับงูเห่า
เช้าวันหนึ่งชาวนาคนหนึ่ง ได้เดินเข้าไปในทุ่งนา ของตนตามปกติเหมือนทุกๆวัน ได้เจองูเห่าตัวหนึ่ง ได้รับบาดเจ็บกำลังใกล้ตาย ชาวนาเห็นแล้วน่าสงสาร เลยพามารักษา ดูแลเอาใจใส่อย่างดี เลี้ยงดูให้น้ำให้อาหาร จนงูเห่าตัวนั้นแข็งแรงขึ้น ชาวนาให้ความรักความเมตตา งูเห่าดั่งลูกในดวงใจ เหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่ง แต่งูเห่าตัวนั้นกลับมากัดชาวนา จนพิษงูเห่าเข้าสู่ร่างกายชาวนา ชาวนาทนพิษงูเห่าไม่ไหว สุดท้ายชาวนาก็ตาย
นิทานเรื่องนี้ สอนไว้ว่าบางครั้ง การทำดีกับผู้อื่น อาจจะไม่ได้รับผลดีกลับคืนมาเสมอ กาลครั้งหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่ง มานั่งตกปลา อยู่ริมตลิ่งคนเดียว
เด็กชายนั่งตกปลาทั้งวันก็ไม่ได้อะไรเลย ทำให้เด็กชายเริ่มท้อและเริ่มหิวแล้ว แล้วอยากกลับบ้านแล้ว เด็กชายกำลังจะกลับบ้าน แต่กลับเหมือนได้อะไรสักอย่าง ตัวใหญ่มากตึกเด็กน้อยก็ไม่ได้กลัวอะไรเลย จนตัวโผล่มาโอ้โห นี่มันจระเข้ จระเข้ตัวนี้น่าสงสารมาก เด็กน้อยจึงพาจระเข้ตัวนี้กลับบ้าน แล้วก็เลี้ยงดูอย่างดี จระเข้ตัวนี้ก็ไม่เคยทำร้ายเด็กน้อยคนนี้เลย ทั้งสองเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง ด้วยความรักที่เด็กน้อยมีต่อจระเข้ ทั้งสองจึงอยู่ด้วยกัน จนชั่วนิรันดร์จบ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 
นิทานธิดาหอย
ณ เมืองเมืองหนึ่ง มีพระชายาอันเป็นที่รักของพระมหากษัตริย์ ได้ท้องกับพระมหากษัตริย์ ได้รับการดูแลอย่างดี แต่กลับคลอดลูกมาเป็นหอย ก็เลยถูกสั่งให้นำไปทิ้งลงทะเล เด็กหญิงหอยตัวน้อยก็เกิดอยู่ในทะเล กลายเป็นเจ้าหญิงที่สวยงามมาก อยู่มาวันหนึ่งมีเจ้าชายจากต่างแดน ได้มาเดินเล่นแถวชายหาด ได้พบกับเจ้าหญิง และทั้งสองก็แอบชอบกัน เจ้าชายก็เลยบอกรักเจ้าหญิง ทั้งสองคนดูแลกันอย่างดี ด้วยความรักความเมตตา ซึ่งกันและกัน เจ้าชายก็เลยขอเจ้าหญิงแต่งงาน ทั้งคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
ข้าคือเจ้าหญิงบ้านเมืองของข้าเคยสงบสุขมาก่อน แต่แล้วความสงบนั้นก็ลบเลือนหายไปนับตั้งแต่เจ้าปีศาจแห่งภูเขาไฟวายร้ายมันได้เข้ามาทำร้ายประชาชนเผาบ้านเมืองของข้าจนสลายสิ้นตัวข้าเองเสียใจมาก แม้เป็นผู้หญิงข้าก็ต้องต่อสู้เพื่อบ้านเมืองของข้าเพื่อประชาชนข้าต่อสู้กับมันเป็นเวลาหลายปี แม้จะท้อเหนื่อยแค่ไหนข้าก็ยังสู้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 จนข้าได้ชัยชนะและทำลายมันจนหมดสิ้นจากนี้ไป ข้าจะสร้างเมืองใหม่หวังว่าประชาชนของข้าข้าจะได้รับความสุข ความสงบต่อไปชั่วกาล ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ